นี้ดึงอิเล็กตรอนไปให้มันครบคู่ตัวมันครบคู่แล้วใช่ไหมครับ เซลล์หรือโมเลกุลที่อยู่ในเซลล์เราเนี่ยตัวไหนโดนดึงอิเล็กตรอนไป โมเลกุลนั้นก็จะผิดปกติถูกไหม พอผิดปกติปุ๊บการ จำลอง DNA เพื่อจะแบ่งเซลล์ขั้นต่อๆไปก็ผิดเพี้ยนมันก็เลยเกิดเป็นเนื้อร้ายเนื้องอกขึ้นมาได้เนื้อออกใช่ไหมอันเนี้ยกระบวนการตรงนี้แหละ อันนี้ก็จะเป็นการยกเว้นกฎ octet ยิ่งปัจจุบันนี้ก็ยิ่งมีนี้มากขึ้นเรื่อยๆเนาะ ถัดมา hypervalent โมเลกุลคือ กรณีที่เกิน octet ครับ เกิน octet เช่นเวลาเกิดพันธะแล้วมันเกิน8อ่ะยกตัวอย่างนะครับเช่น PCl5 อย่างเงี้ย ฟอสฟอรัสอยู่หมู่อะไรครับ อยู่หมู่5ขาดอีกกี่อิเล็กตรอนครับวงนอกสุดมีอยู่เท่าไหร่ฟอสฟอรัสวงนอกสุดมีอยู่ ลองจัดเรียงดูฟอสฟอรัส2 8 5วงนอกสุดขาดอีกแค่3ก็จะครบ8แล้วแต่ดันไปเกิดพันธะกับคลอรีนถึง5อะตอม ก็จะได้อิเล็กตรอนเพิ่มขึ้นมาเป็น10ตัวเลย เดิมมีอยู่5ได้จากคลอรีนมาอีก5ก็กลายเป็น10อย่างเงี้ยเกิน8มันก็เกิดได้ในบางกรณีนะครับอันนี้เกิน octet เกิดได้บางกรณีนะครับ นี่คือตัวอย่างนะครับ เกิดได้บางกรณี ฟังตรงนี้อาจจะงงๆอยู่ว่าเอ๊ะแล้วมันไปสร้างพันธะกันยังไงใช่ไหมครับมันอยู่ในบทเรียนเรื่องพันธะเคมีแล้วค่อยมาตอบโจทย์กันตรงนั้น ถัดมาครับถ้า transition เนี่ยอิเล็กตรอนตัวสุดท้ายมันไม่ใช่ครบ8นะเพราะหลักของใครครับ หลักของใครครับ ที่เรียงเฉียงเฉียงเฉียงลงมา หลักของ อัฟบาวไหมครับมันจะต้องเติม3เติม 4s ก่อน 3d งั้นการจัดเรียงอิเล็กตรอนของมันไม่จำเป็นต้องครบ8ถูกไหม เวลาเราเรียน transition สังเกตไหมครับมันจะเป็นอะไรนะ10ตัวที่พี่เคยให้จดไป2 8 9 2 2 8 10 2 2 8 11 2 2 8 13 1จำได้ใช่ไหมอาทิตย์ที่แล้วนั่นแหละครับงั้นตัวยกเว้นที่ไม่ใช่ octet ก็มีอยู่ประมาณนี้นะ อ่ะทีนี้เขาบอกว่าม.ปลายเนี่ยจะกล่าวถึงพฤติกรรมของหมู่1หมู่8โดยละเอียด ส่วน transition จะกล่าวถึงพอสังเขปก็คือนิดๆหน่อยๆพอไม่เยอะมาก แล้วเราไปเรียนลึกๆกันในมหาวิทยาลัย ถัดมาครับ เมื่อกี้พูดถึงพฤติกรรมของมันใช่ไหมพฤติกรรมมันเกิดขึ้นที่อิเล็กตรอนถูกไหมมันจะไม่ยุ่งกับนิวเคลียสนะโปรตอนกับนิวตรอนไม่เกี่ยวนะครับเราจะพูดถึงเฉพาะอิเล็กตรอนเขาบอกว่าธาตุต่างๆเนี่ยจะพยายามรับหรือจ่ายอิเล็กตรอนเพื่อให้ อะไรครับเพื่อให้ มีอิเล็กตรอนวงนอก ครบ8นั่นเอง ทีนี้การที่มันจะรับหรือจะจ่ายมันก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยต่างๆที่เราพูดเกริ่นนำไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่พี่ต้องพูดเกริ่นนำเพราะตรงนี้แหละ อิเล็กตรอนมีประจุอะไรครับ อันดับแรกเราจะมาค่อยๆเกริ่นนำอิเล็กตรอนมีประจุอะไรครับ ประจุของมันเป็นลบใช่ไหมครับ โคจรรอบนิวเคลียสซึ่งมีประจุ บวกทีนี้เนี่ยพอพี่เกริ่นนำตรงนี้ประจุลบประจุบวกต้องทำไงกัน มันจะดึงดูดกันเสมอใช่ไหม แรงที่กระทำระหว่างอิเล็กตรอนกับนิวเคลียสคือแรงอะไรครับ แรงอะไรครับแรงดึงดูดระหว่าง ไฟฟ้าถูกไหม คือแรงไฟฟ้านั่นเอง บวกดูดลบลบดูดบวกไง นี่มันออกไปในทางฟิสิกส์นิดนึงแล้วนะ แรงไฟฟ้าเนี้ยมันมีสูตรก็คือ F เท่ากับ K Q1 Q2 ส่วน R กำลัง2 K คือค่าคงที่ นะ Q1 Q2 คือประจุบวกประจุลบที่ดูดกันส่วน R คือระยะห่างระหว่างประจุลบกับประจุบวก นะครับซึ่งทำหน้าที่เป็นแรงสู่ศูนย์กลางถูกไหมเพราะมันวนเป็นวงกลมมันก็จะมีแรงสู่ศูนย์กลางคือ mv square ส่วน r ที่มาอย่างนี้แล้วเราจับเท่ากันอย่างนี้นะครับ ไม่สำคัญหรอกนี่มันอยู่ในฟิสิกส์ การจะสื่อแค่ว่าขนาดของแรงดึงดูดนะครับ ระหว่างนิวเคลียสกับอิเล็กตรอนนั้นขึ้นกับ ตรงไหนบ้างเธอดูสิ แรงดึงดูดขึ้นกับประจุถูกไหมเธอดูตรงนี้นะดูตรงนี้นะก่อนครับค่า Q เป็นไงถ้าค่า Q เยอะแรงเยอะไหม ถ้าประจุมากก็แรงดึงดูดก็เยอะถูกไหมครับขึ้นอยู่กับประจุ ถูกไหม ประจุมาก ก็ดึงดูดแรงถูกไหม ขึ้นอยู่กับอะไรครับระยะห่างถูกไหมครับ ก็คือระยะห่างในภาพตรงนี้คือนิวเคลียสวงนอกนี่คืออิเล็กตรอน ระยะห่างคืออะไรครับ ระยะห่างคือรัศมีของอะตอมถูกไหม ก็คือระยะห่างนั่นเอง ระยะห่างก็คือขนาด รัศมีอะตอม ยิ่งอะตอมใหญ่เป็นไงครับ อะตอมใหญ่แรงดึงดูดก็น้อยถูกไหม แล้วค่อยนึกภาพตามนะ ถ้าประจุมากดึงดูดมาก แต่ถ้าขนาดใหญ่แรงดึงดูดจะน้อย มีอยู่สองปัจจัยหลักๆนะครับซึ่งจะส่งผลต่ออะไรเราไล่มาตั้งแต่แรกสังเกตนะเราพูดถึงพฤติกรรมการรับจ่ายก่อน แล้วก็มาพูดถึงประจุแล้วก็มาพูดถึงแรงแล้วพูดถึงปัจจัยก็คือมีประจุ กับระยะห่าง พี่ต้องการจะให้น้องย้อนกลับไปมองว่า ถ้าประจุ ระหว่างบวกกับลบเนี่ยดูดกันแรง อิเล็กตรอนก็จะไม่ชอบจ่ายถูกไหมเพราะมันสูญเสียยาก มันชอบที่จะรับมากกว่า นึกออกใช่ไหมครับนะส่วนเรื่องขนาดเนี่ย ถ้าขนาดใหญ่แรงดึงดูดก็จะน้อยถูกไหม มันก็จะชอบจ่ายมากกว่าชอบรับ นี่ได้แนวโน้มยังขึ้นอยู่กับประจุกับขึ้นกับขนาดทีนี้ ตรงนี้ครับอิเล็กตรอนมีประจุลบถามว่าอิเล็กตรอนทุกตัวก็เหมือนกันถูกไหมคือมีประจุลบค่าใดค่าหนึ่งก็คือลบ 1.6 คูณ 10 กำลังลบ 19 คูลอมใช่ไหมครับต่อ1อิเล็กตรอน งั้นสิ่งที่ทำให้ประจุแตกต่างมันมาจากใครครับ มาจากนิวเคลียสเพราะว่านิวเคลียสแต่ละธาตุเหมือนกันไหม ยกตัวอย่างไฮโดรเจนมี1โปรตอนก็บวก1ถูกไหม โซเดียมมี11โปรตอนก็ตรงกลางบวกถึง11โปรตอนเลย งั้นยิ่งโปรตอนเยอะประจุบวกยิ่งเยอะ ถูกไหมครับมันก็จะยิ่งส่งแรงดึงดูดได้ดี ในขณะที่ อะตอมเนี่ยครับยิ่งคาบใหญ่ขึ้น ยิ่งอยู่คาบล่างๆวงมันก็ใหญ่ขึ้นระยะห่างก็มาก ก็จะชอบจ่ายมากกว่าชอบรับ งั้นเธอสังเกตนะพฤติกรรมมาจาก2ปัจจัยนี้เป็นหลักเลยนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูหน้าถัดไป สงสัยอะไรเปิดกลับมาดูนะครับเวลาพี่จะถามไปเรื่อยๆนะมันจะเกี่ยวโยงกัน ดังนั้นเนี่ยสรุปอีกครั้งหนึ่งครับปัจจัยที่มีผลต่อการรับหรือจ่ายอิเล็กตรอนได้แก่จำนวนวาเลนซ์นะครับ เธอนึกภาพนะมันอยากครบอะไรครับ ทุกตัวอยากครบเท่าไหร่ อยากครบ8งั้นธาตุที่จะรับอิเล็กตรอนเนี่ยก็คือธาตุที่มีเวเลนซ์ใกล้ๆ8แล้วเช่น7 6 5อย่างเงี้ย เธอนึกภาพสิถ้ามีวาเลนซ์7รับอีกแค่ ตัวเดียวง่ายไหมครับ วาเลนซ์6รับอีกแค่2ตัววาเลนซ์5รับอีกแค่ ก็ไม่แค่ก็3ตัวนะส่วนผู้ที่อยากจ่ายในตอนนี้แก่พวกหมู่เลยครับ1 2 3ถ้ามีวาเลนซ์อยู่1ตัว ถามว่ามันรับอีก7ง่ายยากหรือง่ายครับ รับอีก7นี่ยากนะแต่ถ้ามันจ่ายทิ้งไปตัวนึงอะ วงในมันก็ครบ8แล้วใช่ไหม ถ้าเกิดอยู่หมู่2มีวาเลนซ์เป็น2จ่ายทิ้งไป2ตัว มันก็จะเหลือแค่วงในวงในก็กลายเป็นวงนอกยกตัวอย่างเช่นแมกนีเซียม จัดเรียงครับแมกนีเซียม จัดเรียง อ้าว หมู่ วิเพิ่งจัดเรียงไปอาทิตย์ที่แล้วเอง หมู่2คาบ เนี่ยมันไม่ครบ8เห็นไหม ระหว่างเธอทำให้มันเป็น เธอทำอย่างนี้นะดูนะ2 8 6คือให้มันรับ6อ่ะ กลับให้มันจ่าย2กลายเป็น2 8เธอว่ายังไงง่ายกว่า ระหว่างให้แมกนีเซียมเนี่ยจ่ายรับ6ตัว เอ้ยไม่ใช่ดิ2 8 8รับ6ตัวกับจ่ายไป2ตัวจ่ายตัวนี้ทิ้งไป ยังไงง่ายกว่า จ่ายไป2ตัวปุ๊บมันก็ครบ8แล้วเห็นไหม นั้นมันชอบที่มันจะจ่ายเนี่ยสังเกตนะครับปัจจัยที่มีผลต่อการรับอิเล็กตรอนหรือจ่ายอิเล็กตรอนคือจำนวนวาเลนซ์ก่อนถ้าอยู่หมู่5 6 7มักจะชอบรับถ้าอยู่หมู่1 2 3มักจะชอบ จ่ายออกไป เพราะจำนวนมันง่ายกับมันยากไงนึกออกใช่ไหมครับถัดมาขนาดอะตอมครับเมื่อกี้เพิ่งพูดไปเอง ถ้าจะรับอิเล็กตรอนได้ดีเนี่ยขนาดอะตอมต้องเล็กหรือใหญ่ครับ เธอในภาพประจุบวกอยู่ตรงกลาง อิเล็กตรอนโคจรอยู่วงนอก ถ้าโคจรอยู่ไกลอยากจ่ายหรืออยากรับ โคจรอยู่ไกลๆแรงดึงดูดน้อยไหมครับ เหมือนครอบครัวลูกหลานอยู่ไกลพ่อแม่ ดูแลไม่ทั่วถึงดูแลลำบากนึกออกไหมหรือเปรียบเทียบกับการปกครอง เมืองประเทศสลาด เมืองรอบนอกอ่ะชายแดนอย่างเงี้ยดูแลลำบากโดนตีได้ง่ายเหมือนกันครับยิ่งอยู่ไกลก็ส่งกำลังไปได้น้อย งั้นถ้าอยู่ไกลมันอยากที่จะหลุดออกไปมากกว่าที่จะรับเข้ามา งั้นถ้าอยากจะจ่ายอิเล็กตรอนขนาดอะตอมต้อง ใหญ่ เมื่อไหร่ก็ตามที่ขนาดอะตอมใหญ่ มันจะอยากจ่ายครับเนื่องจาก ส่งแรงดึงดูดไปไม่ถึงส่วนถ้าจะขนาดอะตอมเล็กมันก็อยากจะรับอิเล็กตรอนถูกไหมครับ เพราะรับเข้ามาก็ดูแลได้ทั่วถึงถูกไหม มันยังอยู่ใกล้ไง ตรงกับเมื่อกี้ที่อธิบายไหมครับ นะซ้ำไปซ้ำมาเนี่ยเดี๋ยวก็แม่นเอง จำนวนประจุบวกในนิวเคลียสครับ ระหว่างประจุบวกเยอะๆเนี่ยดูดิ ประจุบวกยิ่งเยอะแรงดึงดูดก็ยิ่งเป็นไงครับ ก็ยิ่งส่งไปแรง งั้นถ้าจะให้รับอิเล็กตรอนต้องมีประจุบวกในนิวเคลียสเป็นไงครับ มากๆส่วนถ้ามีประจุน้อยๆมันก็อยากจ่ายถูกไหมครับ งั้น ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามนิวเคลียสมีประจุบวกน้อยมันก็มีแนวโน้มที่จะจ่ายแต่ถามว่า ปัจจัยใดปัจจัยหนึ่ง บอกได้ไหมว่าอะตอมเนี้ยจะจ่ายหรือจะรับ เราต้องดูโดยรวมของ3ปัจจัยถูกไหม3ปัจจัยเนี่ยต้องดูพร้อมๆกันดูทีละด้าน แล้วดูโดยรวมแล้วอันไหนเหมาะสม สมมตินะ อะตอมของธาตุธาตุหนึ่งเป็นธาตุ A สมมตินะครับ มีปัจจัย ที่ทำให้รับอิเล็กตรอนถึง2ข้อคือ จำนวนวาเลนซ์กับขนาดของมันเนี่ยส่งเสริมให้มันรับ แต่จำนวนประจุบวกในนิวเคลียส มันน่าจะจ่ายเธอว่าปัจจัยไหนชนะครับ2ปัจจัยบน มันทำให้มันรับใช่ไหมแต่ปัจจัยนี้ทำให้มันจ่ายสมมติธาตุ A นะ รวมโดยรวมแล้วมันก็จะรับเพราะมี2ถึง2ปัจจัยส่งเสริมให้มันรับอิเล็กตรอน แล้วมีแค่ปัจจัยเดียว ให้มันจ่าย มันต้องพิจารณาหลายปัจจัยนะครับแยกทีละปัจจัยที่พี่แยกมาเพราะเธอต้องปัจจัยแยกอย่างนี้ เพราะถ้าเกิดพี่ไม่แยกปุ๊บเธอจะดูรวมๆแล้วเธอก็จะ ไม่เป็นข้อๆแล้วมันก็ list ไม่ออกมันก็ สับสนว่า มันจะรับหรือมันจะจ่ายดีวะนะครับ แต่บางทีวิธีการสอนก็มีหลายแบบนะโรงเรียนเธอบางทีหรือเพื่อนๆอาจจะ